วันนี้เราจะมาจัดอันดับ Skibidi Toilet สิบ ตัว ว่าจะมีตัวไหนแข็งแกร่งที่สุดนี่มึงดูตัวที่เก้าไอ้เตย
โหกูอยากรู้มากเลยว่าตัวไหนจะได้ที่หนึ่งวะตัววาร์ป
ตัวที่ห้า
เฮ้ยไอตัวนี้โคตรโหดเลยไม่ใช่หรอ
เออ แต่ว่าอยู่อันดับที่ห้านะ
โหดจัด
ตัวที่สาม
เฮ้ยไอนี่มันบอสมันไม่ใช่หรอวะ
แต่ได้ตัวที่สามไงและตั้วที่หนึ่งไม่ต้องสงสัยเว้ย
โอ ย ตัวอะไรวะ
เอาเลยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ NTN Top สิบ นะครับผม วันนี้เราจะมาจัดอันดับ Skibidi Toilet สิบ ตัว ว่าจะมีตัวไหนแข็งแกร่งที่สุดกันนะครับ งั้นเราลองไปดูเลยดีกว่า เนี่ยไอเตยมึงลองดูดิ มึงลองดูก่อนเว้ยว่าตัวไหนตัวที่เท่าไหร่ แต่ตัวเนี้ยตัวที่สิบ
ใช่หรอมันโหดขนาดนี้มันจะได้ที่สิบหรอ
เออ มันจะไล่มา มันมีตัวโหดกว่านี้เว้ย เดี๋ยวมึงรอดู
ใช่หรอวะ
นี่มึงดูตัวที่เก้าไอเตย
โหกูอยากรู้มากเลยว่าตัวไหนจะได้ที่หนึ่งวะ
แล้วพ่นไฟด้วยไง
โอ้ยโคตรโหด
มึงดูตัวที่แปดว่ะ
เฮ้ยโหโคตรน่ากลัวแต่ละตัว
เออ แล้วตัวที่ตัวที่เจ็ด
โอ้ยโดนขนาดนี้ยังไม่ตายแสดงว่าหนาจัดอ่ะ
เออก็ หนาจัด ตัวที่หกแล้วไอ้เตย
โอ้ยเฮ้ย
หวานมา
ไอตัววาร์ป
ตัวที่ห้า
เฮ้ยไอตัวนี้โคตรโหดเลยไม่ใช่หรอ
เออ แต่ว่าอยู่อันดับที่ห้านะ
โอ้ยแล้วหนึ่งมันจะโหดขนาดไหนวะ
อันนี้ตัวที่สี่เว้ย
อุ้ยไอ้นี่ลอยได้
เออ
โอ้ยโคตรโหด
และยิงได้ด้วย missile อ่ะ
อืมโหดจัด
ตัวที่สาม
เฮ้ยไอ้นี่มันบอสมันไม่ใช่เหรอวะ
แต่ได้ตัวที่สามไง
โหยหัวหน้ามันยังไม่ได้ที่หนึ่งอีก
อันนี้ตัวที่สองเว้ย
เฮ้ยเหมือน ยู เอฟ โอ เลยว่ะตัวเนี้ย
ก็ใช่ไงเตย
โอ
และตัวที่หนึ่งไม่ต้องสงสัยเว้ย
้ย ตัวอะไรวะ
ตัวนี้
ฮะไอ้ด็อกเตอร์นะ
เออ
โอ้ยด็อกเตอร์เออแต่ก็ว่ามันเป็นคนสร้างทุกตัวเลยนี่หว่า
มันโหดอยู่แล้วเว้ย
เออเฮ้ยไอ้น็อตมึงจัดอันดับอะไรของมึงวะมันจะใช่เหรออันดับที่มึงจัดมา
ฮะ เออ ใช่ดิ กูวิเคราะห์ไว้แล้ว
ใช่เหรอก็ไม่ใช่อ่ะ
ไม่เชื่อมึงลองไปดู นี่เว้ยเตย อันดับที่สิบ ไอตัวหัวส้วมดูด
ฮะอย่าบอกนะว่ามันดูดไอ้พวกนี้เข้าไปอ่ะ
เออ เนี่ยมันดูดได้ มึงดูดิแต่ว่าคือมันอ่อนแอนะ
โอ้ ย ทำไมถึงอ่อนแอวะ
คือมันแบบว่ามันหัวใหญ่เว้ย แต่มันบอบบางมากไอตัวเนี้ย
โอ้โหแสดงว่าก็ไม่โหดดิไม่น่าถึงได้อันดับที่สิบ
แต่ว่ามันมีตัวนี้ปิดกั้นอยู่ ปิดตากับปิดไอ้นี่เว้ย
อ๋อกันไง
เออ มันกันแบบไททันทีวีตอนนั้นอะ
เออโอ้แสดงว่ามันก็โหด
แต่ว่ามันจะมีไอ้ตรงไอ้เนี่ย เอาไว้คอยนำทางมันเว้ย
ไม่น่ามันแสดงว่ามันมองไม่เห็นใช่ไหม
เออ ไอ้กล้องเนี่ย มึงดูเนี่ย ไอ้กล้องตรงเนี้ย เอาไว้คอยนำทางมัน
แสดงว่าถ้าไอ้กล้องนี้พังคือมันก็ไร้ประโยชน์เลยดิ
คือมันจบเลยเว้ยกูก็เลยแบบให้มันอันดับที่สิบไง
โอ้โห
คือถ้ามันโดนปืนยิงเนี่ย มันก็หยุดนิ่งเหมือนกัน
เอ้ยนี่ไงพวกนี้ออกมาได้แสดงว่าถ้าโดนปืนยิงมันตาย
เออ มันตาย แต่ว่าตัวข้างในที่มันดูดไปไม่ตายนะ
อ๋อ
อันดับที่เก้าเนี่ยเตย หัวชักโครกพ่นไฟเว้ย
อุ้ยพ่นไฟได้เลยเหรอวะ
เออ เดี๋ยวกูจัดมาให้รวมอันดับที่เก้าเว้ยเตย
อ้าวแต่ทำไมมันได้แค่ที่เก้ามันโหดไม่ใช่หรอ
คือตัวมันโหดก็จริงเว้ย แต่ว่ามันก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นไง
ทำไมวะ
คือหลังเนี่ยมันมีอุปกรณ์อะไรบางอย่างเว้ยเตย แล้วคือหน้าหน้ากากมันเนี่ย คือมันทำมาอย่างดีเพื่อป้องกัน
แล้วตามันบอดไหม
ตามันไม่บอดนะ มันสามารถมองเห็นได้เว้ย
โอ้ยก็โหดเลยดีวะ
เออ และตรงด้านกลางของมันเนี่ย มีเกราะด้วย
ก่ออีกกันไฟตัวเอง
เพื่อป้องกัน เออ กันไฟเว้ย แต่ว่ามัน มันก็กากอยู่ดีไอ้เตย ถึงมันจะหมุนตัวเร็วแค่ไหนเว้ยมึงดูมันหมุนตัวเร็วนะ
ขนาดนั้น
เพื่อกลับมาสู้กับไททันหัวกล้องอ่ะ
เออว่ะ เฮ้ยดูดิดูล้อมันดิ
และล้อเนี่ยมันทำมาจากหุ่นยนต์ด้วย
โอ้ยโคตรโหดเลยดิอย่างนั้นน่ะ
แต่ว่ามันก็โดนไฟเผาอยู่ดีเว้ย
โอ้โหดูดิ
ก็เลยได้อยู่อันดับที่เก้าอันดับที่แปดเนี่ยเตย เป็นหัวส้วมเจ็ตเว้ย
ฮะหัวส้วมเจ็ดคืออะไรวะ
คือไอหัวส้วมเนี่ยที่มันจะมีเจ็ตไง
อย่าบอกว่ามันบินได้อุ้ยนี่ไง
เนี่ยมึงดูดิมันมีหกเจ็ตอะ
อุ้ยหกเจ็ดอะไรไอพ่นนะเปล่า
เออ ไอพ่นน่ะ
หูยแล้วดูตามันดิ
แต่ว่าตามันบอดนะ ไอตัวเนี้ย
หูยแล้วมันจะมองยังไงวะ
คือมันมองไม่ได้ไง มันบ้าคลั่งมันใส่หมด
โอ้โหอย่างก็น่ากลัวเลยดิ
เออ ทั้งพวกเดียวกันหรือคนละพวกมันใส่หมดเว้ยเตย
อ้าวอย่างนี้ก็ไม่เลือกพวกเลยดิ
เนี่ยแล้วตอนที่มันยืนประชุมอยู่มันเก็บเจ็ตนะ ที่เราไม่เห็นเจ็ตมันอ่ะ
อ๋อ มันเก็บไอพ่น
เออ มันเก็บไอพ่น
โอ้ยแล้วดูรอบตัวมันดิ
แต่ว่าสุดท้ายมันก็โดนจัดการเว้ย
ทำไมวะ
ก็คือว่าตอนที่มันโดนจัดการเนี่ย ก็คือตอนไอหัวหน้าไงที่มันสู้กับไททันกล้อง
อ๋อมันเข้าไปช่วยใช่ไหมนี่ไงมันไปทำลายเกาะนี่ไง
เออแต่ว่ามันมันโดนโล่ปั้งเนี่ยมันมันโดนโล่ปุ๊บมันตายเลย
เออนี่ไง โอ้โหตายง่ายเนาะ
ก็เลยอยู่อันดับที่แปด
โอ้ไม่โหดเลยอย่างนั้นอะ
อันดับที่เจ็ดเนี่ยเตย กูยกให้หัวส้วมเกาะ
ฮะอย่าบอกว่ามีเกาะ
เออ มันมีเกาะทั้งตัวเลย
โอ้ยปิดอย่างนี้ก็สู้ไม่ได้เลยดิวะ
ก็คือว่าเกาะมันอะสามารถทนปืนของไททันหัวกล้องได้
อ๋อ ไม่เจ็บว่างั้นเถอะแต่นี่ไง
แต่มึงดู ไม่เว้ยแต่ว่าทุบแต่ว่าตัวข้างในมันไม่เป็นไรไง
เออ
เออ ถึงว่าถึงถึงเกาะมันจะเสีย แต่ว่าตัวข้างในมันก็ไม่เป็นไรเว้ยแต่มันมันก็ตายอยู่ดีเว้ย
ตายยังไงวะมันจะตายยังไงวะ
คือนี่ไงมันโดนไฟเผา แต่ว่าที่กูให้มันอะอยู่อันดับที่เจ็ดเนี่ยเพราะว่าเกาะมันหนา
ใช่เหรออุ้ยแต่เมื่อกี้ไฟมันเผาไม่ตายนะไอ้น็อต
ไม่เว้ยแต่ว่าคือตัวมันอ่อนแอไง แต่ว่าเกาะมันหนาเว้ยกูเลยให้มันอยู่อันดับที่เจ็ดส่วนอันดับที่หกเนี่ยเตยกูยกให้ตัว
อ๋อ
warp
โอ้ไอ้นี่วาร์ปไอ้นี่โหด
เออโหดมากคือ warp ฟุบฟุบ
นี่ไง หัวหลุดหัวหลุดเลยอ่ะ
ฟุบ นี่คือมัน warp ไป warp มาเว้ยแต่ว่ามันมีจุดอ่อนนะ
คืออะไรวะจุดอ่อนมันอะ
คือถ้ามึงเห็นในตอนหนึ่งอ่ะ คือว่ามันอ่ะ มันปกปกติมันจะฟุบฟุบตัวเดียวใช่ไหม
เออ
นี่มันมันจะมีตอนหนึ่งอ่ะ มันจะมีตอนนี้แหละ
อืม
ที่มันฟุบสองตัว
ใช่เหรอ
เออเนี่ยมึงดูนะมันปลิ้ว double kill
โอ้ย
เหมือนเก็บสองตัวเหมือนมันลวนไง
แล้วตัวไหนจะจัดการมันได้ไวะไอ้น็อต
เอาก็ ทีวี Woman ไง
อ๋อนี่ไงนี่ไงถอดหัวมาแล้วนี่ไง
คือที่เขาจัดการได้คือมันโดนสะกดจิตปุ๊บ แล้วไอ้ไอ้เนี่ยไอ้หัวกล้องเนี่ย มันโยนไอ้นี่ไงไอ้โยนที่ทำให้ตัวมันหยุดชา
อัมพาต
เอออัมพาต
ทำให้มันกลายเป็นอัมพาตตายเลยอย่างนั้น
แล้วก็จัดการมันได้เลย
โอ้โหก็ไม่โหดแล้วอย่างนั้นอ่ะ
ก็ใช่ไง มันเลยอยู่อันดับที่หก
อืม
อันดับที่ห้าเนี่ยเตย กูยกให้ตัวนี้เว้ย
โอ้ยไอตัวผีอะนะ
เออ หัวส้วมพิษ
พ่นแก๊สพิษได้
เออ มันพ่นแก๊สพิษได้เว้ย ตัวเนี้ยกูว่าเลยโหดไง แล้วมันสามารถ
เออ
teleport ได้ด้วยนะ
ใช่เหรอหุยก็ยิ่งโหดเลยดิวะ
คือสามารถ warp ได้เว้ย
นี่ไงเนี่ยดูดิมันพ่นใส่ดูดิล้มเลยอ่ะ
มันพ่นสารกัมมันตรังสีไงเตย
โอ้ยยังโหดอ่ะ
คือตายเรียบ
ตายหมดอ่ะ
แต่ว่าสุดท้ายมันก็ตายอยู่ดีนะ
เอ้าอะไรวะ
ถึงถึงคือคือหัวกะโหลกมันไง มันบางเว้ย มันก็เลยสวมใส่เกราะเนี่ยมึงเห็นไหม
อ๋อ
แต่แต่สุดท้ายก็โดนไททันหัวกล้องจัดการโดยการยิงปืนอยู่ดีไง
ดูดิ ไม่ช่วยอะไรเลยเนาะ
เออเนี่ย แต่ว่ากูว่าถ้ามึงใส่เกราะของไอ้ตัวนั้นอะ
เกาะเหล็กให้มัน
ไอ้หัวส้วมเกราะกูว่ามันรอดไปนานแล้ว
อืมตัวตัวนี้ต้องโหด
เผลอๆมันอยู่อันดับต้นๆเลยอะกูยกให้มันอันดับต้นๆเลยแต่พอมันไม่ได้ใส่เนี่ยก็คือโดนจัดการก็คือกากเลย
อืม อ๋อ
อันดับที่สี่เนี่ยเตยหัวส้วมเครื่องบินรบเว้ย
โอ้ยลอยได้ไอตัวนี้
เออแล้วมันสามารถยิง missile ได้ด้วยประเด็นน่ะ
ก็โหดเลยดิวะดูดิโอ้ย
นี่ คือคือมันโหดอยู่นะคือมันหลบมึงเห็นไหมมันหลบเว้ยแต่มึงสังเกตไหมว่าตามันแดง
อืม เฮ้ยทำไมตามันถึงแดงวะ
ตามันเหมือนในหัวส้วมนักบวชอ่ะ
เออนี่ไงเนี่ย
คือมันเป็นพันธุ์ผสมปะวะ
กลายพันธุ์เหรอวะ
เออคือมันกลายพันธุ์เฮ้ย
เฮ้ย
และจุดวงกลมนี่คือ
ไอ้ขาวๆเหมือนไอ้ตัวนั้นเลยอะไรวะ
ไอหัวกล้องไททันหัวกล้อง
เออแสดงว่ามาจากที่เดียวกันนะดิ
เออผลิตที่เดียวกันเปล่าเครื่องบินมันอะ
โอ้น่าจะใช่ว่ะโอ้ย
แต่ว่าสุดท้ายมันก็โดนจัดการอยู่ดีนะ
โหดูดิ
โดนทอดเลยอะ
เยี่ยมเลยอะ
เผาเป็น เค เอฟ ซี
เฮ้ยแต่มันก็ยังไม่ตายนะ
เออแต่คือมันธรรมดาไง
อุ้ยนี่ไงโถส้วมธรรมดาดึง
ดึงมันก็เลยตายไง
โอ้โหตายง่าย
มันก็ตายง่ายเกินถ้ามันไม่ได้ธรรมดานี่นะคือมันรอดกว่านี้อีก
เออต้องอัพเกาะให้มัน
แล้วข้างหน้าคือมันเหมือนเครื่องบินเจ็ตด้วยเว้ยสามารถพุ่งชนเข้าได้เลยเว้ยถ้าเปลี่ยนจาก
อืม อืม
missile เนี่ยเป็นเลเซอร์นะ very good
โหโหดจัดเลยใช่ไหม
คือ god ไปแล้วอ่ะอันดับที่สามไอเตยกูยกให้บอสเว้ย
โอ้ยหัวหน้ามันไง
เออหัวโถส้วมบอสนี่แหละ
โอ้ยโคตรโหดอะดูดิอาวุธจัดเต็มจัด
ก็คือคือมันเป็นหัวหน้าไง
เออ
คือเนี่ยมึงเห็นไหมว่าไอ้ด็อกเตอร์อะอัพตาเลเซอร์ให้มันเว้ย
ไม่เหมือนใคร
เออมันไม่เหมือนใครเลยคือแม่งโคตรโหดแต่ว่าหลังๆเนี่ยคือไม่อัพอะไรให้แล้วไง
โห ทำไมวะ
อัพให้แต่ตัวอื่นไงคือมันไม่อัพให้แล้วเว้ย
ว่ามันมีเจตนาแฝงแน่เลย
ก็น่าดีวะเหมือนมันต้องการอะไรสักอย่างเว้ยไอ้ด็อกเตอร์อะ
เออ ว่า
แต่ว่ามันมันแต่มันก็โหดอยู่ดีนะเว้ยกูเลยจัดอันดับที่สาม
ก็น่าดิวะ เนี่ยจังหวะเนี้ยโดนทุบยังไม่ตายอ่ะ
เพราะในตอนล่าสุดอะมันโดนไททันนะหัวกล้องอะทุบแต่มันก็ไม่ตายเว้ย
เออเนี่ยโคตรโหด
แล้วมันจะมาล้างแค้นแต่ว่ามันอารมณ์เสียมันโดนไอ้นั่นไงไอ้ผู้หญิงหัวกล้องอะ
เออ ยิงไงนี่ไง
ยิงยิงอัมพาตนี่ไง
เป็นอัมพาตเลยเนี่ย
มันก็เลยหัวเสียนิดหน่อยเว้ย
ก็เลยหนีไปก่อนเลย
เออแต่ว่าเอาจริงอ่ะคือมันก็โหดอยู่นะ
สู้ไม่ได้ ก็น่าดิกูว่าถ้ามันติดอาวุธเยอะกว่านี้ชนะแน่นอน
เออแต่ว่าไม่รู้ไอ้ด็อกเตอร์มันจะงกอะไรของมันนักหนาวะ
เออก็น่าดิวะ
หรือมันจะโค่นวะ
ก็น่าดิวะ
มันโหดเว้ยกูก็เลยจัดเอามาให้อยู่อันดับสามส่วนอันดับสองเนี่ยเตยกูยกให้ ยู เอฟ โอ Skibidi Toilet
ฮะเป็น ยู เอฟ โอ วะ
โผล่มาตอนเดียวด้วย
หูและไอ้และไอ้ตัวเนี้ยกูเห็นไม่ค่อยโดนตีเลยนะ
เออคือมันวาร์ปได้ไงมันฟูบฟ้าฟูบฟ้าไง
กูว่าไอ้ด็อกเตอร์ต้องเป็นคนควบคุมแน่เลยตัวนี้เนี่ยเนี่ยเหมือนไอ้ตัวเนี้ย
เออมันเหมือนไอตัววาร์ป
เออโคตรโหด
แต่ว่ามันมีหมวกไง
เออกันไงกันไงไม่ให้โดนทุบ
ไอตัววาร์ปอ่ะมึงจำได้ไหมไอตัววาร์ปมันไม่มีหมวกพอมันไม่มีหมวกเนี่ยมันโดนทีวีวูแมนจัดการ
ไม่มีหมวก เออจัดการง่ายเลยไอ้นี่ตามไม่ทัน
ไอหมวกเนี่ยมันอาจจะแบบว่าแบบสะกดจิตไม่ได้ไง
เออกันไงกัน
เออกูก็เลยแบบแล้วคือมันมันไม่โดนโจมตีด้วย
เออ
ก็เลยจัดให้มันมาอยู่อันดับที่สอง
โคตรโหด
อันดับหนึ่งไม่ต้องพูดถึงเลยเว้ยเตย
ใครวะ
นักวิทยาศาสตร์ด็อกเตอร์นั่นเองเว้ย
โอ้โหไอ้ด็อกเตอร์นี่มันขี้โกงมากเลยเนาะ
เออคือมันโหดมากคือมันสร้างปรสิตด้วยไง
แบบไม่ต้องลงมือไม่ต้องออกแรงอะไรเลยอ่ะ
กูก็เลยจัดมาให้มันอยู่อันดับหนึ่งไง แล้วปรสิตมันอะสามารถควบคุมไททันหัวลำโพงได้อีก
โคตรโกงอ่ะ
ก็คือโหดไปเลยแหละ
แล้วมันก็แบบอัปเกรดไอ้พวกนี้ให้มีอาวุธโหดๆไง
เออ แต่ว่ามันเหมือนมันจะโค่นบอสนะ
ใช่เหรอไม่น่าหรอมันถึงไม่ให้อาวุธโหดๆให้ไอ้บอสมันใช้ไง
เออ แต่ว่ามันควบคุมบอสไม่ได้ปะวะ
ก็น่าจะใช่นะพวกมันต้องรอตายก่อนแน่เลยมันถึงจะขึ้นมาแทน
คือมันรอให้บอสตายก่อนไงเตย
เออมันอยากเป็นหัวหน้าแน่นอนเลยเนี่ยเนี่ยจังหวะเนี้ยมันก็ไม่เข้ามาช่วยมันยืนดูเฉยเลยเว้ย
กูว่ามันจะโค่นบัลลังก์เว้ย แต่มันโหดมาก กูเลยจัดให้มันมาอยู่อันดับหนึ่ง
อืม
เอาเลยครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ สิบ อันดับ Skibidi Toilet ที่แข็งแกร่งที่สุด เป็นไงมั่งไวเตยที่ด็อกเตอร์ได้อันดับหนึ่ง
โหกูมันก็โหดอยู่นะไม่เอาไม่ออกแรงส่งไปส่งไปอย่างเดียวอะ
เออ คือมันใช้ปรสิตไง
และประเด็นคือมันอยากเป็นหัวหน้าด้วยไง
กูว่าปรสิตของโลก
เออต้องรอไอ้บอสตายก่อนถึงจะได้เป็น
แล้วมันอาจจะได้เป็นด้วย
อืม
สำหรับวันนี้นะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อน บ๊ายบาย